ก็กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง The One Gamer คลิปนี้นะครับมาเล่น Murad offlane หลังจากที่ช่องเราไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมมานานนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะลงคลิปเกมเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกม rov นะครับ เซตไอเทมก็ตามนี้เลยนะครับ ธรรมดาของ offlane นะ เซตไอเทมของ Murad นะครับ
ไม่มีการปราณี
นี่ต้องมาดวลกับเวเลียส offlane นะ ฝั่งเรานะครับก็มีป่าเป็นเรียวมะนะครับ carry เป็นลาวิล เทนนะครับเป็น support แล้วก็ ลิเดียนานะครับเป็น mage ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้จับ
Come hither.
เล่น rov เลยนะครับ ไม่ได้เล่นมาประมาณเกือบสามเดือนนะ
Get away from me.
เดี๋ยวต้องไต่แรงนะครับ เก็บแรงหน่อยนะ โอ้โห เวลีเขาแรงจัดเลยนะครับ สู้เขาไม่ได้นะ ก็เสี่ยงเก็บคีปนะครับ เขี่ยเสร็จก็ กลับบ้านนะ สู้เขาไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งซึ่งหน้า เดี๋ยวต้องรอ มีอันตินะครับ น่าจะเล่นได้อยู่
First blood. ไม่อยากจะเชื่อ
เกมนี้ก็เป็นเกมที่สองนะที่ผม เล่น rov นะครับ ในรอบสามเดือน สามเดือนนี่คือไม่ได้เข้าเกมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ
นี่มันเวทมนต์อะไรกันเนี่ย
An enemy has been defeated.
นี่เวเลสเขา
From me.
จะเอานกนะ เขาสตันเรา แม่นมากนะครับ สตันเราหลายรอบนะ เข้าไปจะไปตอดเลือดเขานะครับ
เลนกลางของเราถูก
จะโดนเขาตอดเลือดคืน แทบหมดหลอดเลยนะ
An ally has been defeated.
เรามีอันติก็เคลียร์ง่ายนะ ป่าเขาขึ้นมาข้างบนนะครับ
ขอโทษด้วย
เคลียร์เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เติมเลือด ก็ให้
ไม่มีวันลืมเลือน
ทีมนะครับไปเล่นข้างล่างนะ
ไม่มีวันให้อภัย
ป่าเขาน่าจะเอา
An enemy has been defeated.
ดาร์กอยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นขึ้นมาข้างบนนะ เขาเอาดาร์กอยู่นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราก็มาเคลียร์คลิปก่อนนะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
นี่เหมือนเวเลสเขา มาเอาคลิปเล็กนะ มีอันตีก็ ตอดเลือดไปนะครับ นี่เหมือนเลือดเขาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เขายังไม่กลับเรา อันติน่าจะทันนะ เล่นกับเขาเลยนะครับ เลือดเขาเหลือน้อยนะ น่าจะตายในอันติชุดนี้ เขา flicker ออกนะครับ flicker ตามนะ โอ้ป่าเขามาซ้อนครับ สวยครับ ได้มาแล้ว โอ้ยอันติ skill สองมาทันพอดีนะครับ เกือบตุยไปนะ ช็อตเมื่อกี้ เพราะความหิวนะครับ
ไม่มีการปราณี
เติมเลือดเสร็จก็ skill หนึ่งออกเลยนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ต้อง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
งกนะ พยายามเดินเข้า เลนให้เร็วนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเอซิสจะงดงาม เมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
เขายังเอา
Your team has destroyed a tower.
ดาร์กอยู่เลยนะ เดี๋ยวมาเขาอยู่ใกล้ๆนะครับ เวเลสเขาพยายามจะเล่นต่อเลือดแล้วนะ
ถอย
สวยครับ เลสเขาเล่นเยอะนะช็อตนี้
ถอยก่อน
แต่เขาดูดเลือดแรงมากนะครับ สวยครับ เก็บเวเลสมาได้นะ เดี๋ยวมา ช่วยไม่ได้จริงๆนะเพื่อน นี่ต้องปล่อยไปนะครับ
กำลังไปช่วย
ไม่มีอันตินะ
An enemy has been defeated.
นี่ สวยครับ
ยอด
เมียเรามาเก็บงานไปนะ เพนี้ก็ได้สองตัวนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะ
ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย
กลับไปเติมเลือดก่อนนะครับไม่ต้องหิวป้อมนะ เพราะว่าวีเลสเขาเกิดมาแล้วนะครับ
พุ่งผ่านไปเลย
An enemy has been defeated.
เพื่อนเขาก็ทำข้างล่างได้ดีนะ
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
ป่าฝั่งเขามาเล่นข้างบนเยอะนะครับไม่ค่อยได้ไปทำข้างล่างวีเลสเขาพยายามจะเอานกนะ พยายามตอดเลือดเข้าไปนะครับ วีเลสเขาก็ skill stun เราแม่นอยู่นะ
พุ่งผ่านไปเลย
มีเรามี ulti แล้วนะครับ โดน stun ทีนี่เลือดเกือบหมดหลอดนะ นี่ เรามี flicker นะครับน่าจะเล่นได้นะ
ว้าว นี่มันเวทมนต์อะไรกันเนี่ย
ulti พอดีครับ flicker เข้าไปเลยนะ
Ultimate.
สวยครับ เวเลสเขาประมาทไปหน่อยนะ
An ally has been defeated.
เขาคิดว่าเรา
An ally has been defeated.
น่าจะไม่ถึงเขานะครับแต่เรามี flicker ก็
An ally has been defeated.
ถึงพอดี นะ เพื่อนเราตายสามนะ เขามาเล่นตรงกลางนะครับ ตอนนี้
An enemy has been defeated.
ป้อมเราก็น่า ข้างล่างแล้วนะ
An ally has been defeated.
ป่าเราก็ตายอีก
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ถอย
ถอย
ตอดเลือดไปครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดน มีหน้าเขาสตันนะ ก็แลกกับมีหน้าไปนะครับ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ถือว่ายังได้อยู่นะ ตอนนี้สกอร์ของเราก็ สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ อืมเวเลสเขาหิวป้อมมากเลยนะ อันตีไปครับโดนป้อมตีด้วยนะ ป้อมตีแรงนะครับเวเลสเขาคิดว่าเขาน่าจะถอยทันนะ
ทันเวลาพอดี
เราน่าจะได้
ไม่มีการปราณี
ป้อมข้างบนแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
ปล่อยคีบตีไปนะเหลือนิดเดียว
An ally has been defeated.
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ฝั่งเราตายสองฝั่งเขาตายหนึ่งนะ ของเขาอยู่ข้างล่างหมดนะครับตันตัน คีบเอาป้อมให้เพื่อนนะ ไวเลสน่าจะเกิดมาแล้วมากันบนนะ เข้าไปไปตอดเลือดนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้มาครึ่งหลอด
An enemy has been defeated.
ของของเราเริ่มแรงแล้วนะครับนี่ป่าเขามันดักเรานะครับ
ย่า
An enemy has been defeated.
หาตังไปนะครับ แล้วก็ มีโอกาสไปตอดเลือดเขานะครับ นี่ก็ได้มาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก็บ stack creep เล็ก โดน stun อีกแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังได้ปาดอยู่นะ ปาดตัวหนายังไม่เข้านะครับ เคลียร์ creep ไปก่อน อืมมันโดนเอลสูไปนะครับ เกือบหมดหลอดนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
นี้ ไปเติมเลือดก่อนนะครับ แรงผมมันเล่นนะครับ เพิ่งไปไต่แรงก็
ภาพจำยังชัดเจน
ยังไม่ตึงมากนะ
ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนผืนทะเลสาบ
น้องที่เล่นด้วยกันเขาก็ ขึ้นคอนกันหมดแล้วนะครับ ทีมเขาเอา
An enemy has been defeated.
ดาร์กนะ เขาฝืนจัดมากเลยนะ ฟิกเกอร์เขาไปอันติ นะ
An enemy has been defeated.
ผมโดน stun อีกแล้วนะครับเมื่อกี้ โดน เอมิลี่ stun นะ ทั้งเอมิลี่ทั้ง
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มีน่านะครับ แล้วก็ ไวเลสนะ stun เรานะ เกมนี้ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ ตัว stun ตัว slow เยอะนะ
พุ่งผ่านไปเลย
เข้าไปทีก็ถ้าไม่ถูกจังหวะ ก็แทบไม่ได้ออกมานะครับ โดนทั้ง stun slow นะ เพื่อนเอา dark อยู่นะ ฝั่งเข้าใต้สองนะครับ
ไม่มีการปราณี
เกิดมาน่าจะทันอยู่นะ ทีมเรา
เจ๋งแจ๋ว
สวยครับ เพื่อนได้ dark มาเอา blue เลยนะครับ เดี๋ยวมาเขาไม่ต้องใช้ blue นะ แต่เขา เหมือนอยากได้นะ แต่ว่า ขอก่อนนะครับ เจอเอลซูครับ โดนไปครึ่งหลอดนะ
พุ่งผ่านไปเลย
An enemy has been defeated.
สวยครับ เดี๋ยวมาเข้าไปปิดงานให้เรา นี่ก็
You have defeated an enemy.
มี หน้าเขาก็ ฝืนมากเลยนะ ไล่ลงข้างล่างนะครับ ขึ้นมาข้างบนนะ นี่เพื่อนไปดักนะไปดักนะครับ ได้ เวเลสมาหนึ่งตัวก็ได้เอมิลี่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ฝั่งเข้าใต้สี่ตัวนะ เพนี้น่าจะได้ป้อมล่าง ข้างในนะครับ เหลือเราเลือดตัวเดียวนะ ได้มาครึ่งหลอดนะครับ เอา ทำไมไปตายอย่างนั้นนะเพื่อน
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวมาก็เก็บสแต็กนะครับ ไปปาดนะครับ สวยครับ มาได้ตัวหนึ่งนะ ติเข้าไปเอฟิเตอร์เข้าไปนะครับ สวยครับ โดนสตันตีไม่ออก ตีกลับออกมาได้นะครับ ทีนี้ก็ จะไปสองตัวนะครับ
Dominating.
สวยครับ ได้เอมิลี่มาอีกหนึ่งตัว เลือดไม่พร้อมเล่นถอยดีกว่าไหมเพื่อน ตีไปหนึ่งทีนะครับอืม เมื่อกี้เก็บตุยนะ ดีที่เขา อันติไม่โดนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ทำไมผมไม่ถอยวะ
ปรับตัวแล้วก้าวข้ามขีดจำกัด
ฝืนเอานะ ฝืน คิดว่าตีป้อม น่าจะโดนคลิปนะครับเมื่อกี้ โดนคลิปตีตายนะ
ถอย
มาขโมยบับปูของเพื่อนนะครับ
เลนดัก
ป่าเราไม่ได้ใช้นะ
ระวังด้วย
หยุดนิ่ง
เก็บคลิปเล็กนะครับ มา เคลียร์คลิปข้างบนนะ มีหน้าเหมือนเขาจะไม่เอากับเพื่อนแล้วนะ เดินเป็น offlane เลยนะครับ มาเคลียร์คลิป นี้ถ้าทีมเขา ไอ้นี่แล้วก็เราก็เล่นง่ายนะครับทีมเขาเหมือนเขาจะ
โอเอซิสจะงดงาม เมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
อันนี้กันเองหรือเปล่านะ ก็เล่นกับมีหน้าไปก่อนนะครับ ตอดเลือด โหได้มาเยอะเหมือนกันนะ เก็บครึ่งหลอดนะครับ เก็บ stack ก่อน เข้าไปเล่นอีกทีนะครับ เก็บ stack นะครับ ก็ ไม่ถึงนะครับ อืมเหลือนิดเดียวนะ ทันไม่ทันไม่ทันนะครับ ไม่ถึง ตอนนี้เราแรงมากแล้วนะครับ ของที่สำคัญเรา ได้มาครบแล้วนะครับ เราป่าชุดเดียวก็ถ้าตัวเลือดบางๆก็เลือดหายไปเยอะนะครับ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เมื่อกี้เล่นกับมีน่าก็
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
เกือบตายนะมีน่า สวยครับ เพื่อนเก็บ เอลซูไปได้
An enemy has been defeated.
เหมือนเรือมะฝั่งเราน้อยใจหรือเปล่านะ ที่เราไปเอาบูเขานะครับ เขาออกอ้าว ทำไมจบเกมอย่างนั้นนะเพื่อน เขาก็ยอมแพ้หรอ เพราะว่าเพื่อนเราตีบ้าน จบแบบงงๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เกมนี้ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะ กดฝากติดตามช่องกันด้วยนะครับ